ลองจินตนาการถึงมอเตอร์ไซค์ที่จู่ๆก็หายไปเหมือนภาพลวงตา เพียงเพราะความผิดพลาดเล็กน้อย คุณรู้หรือไม่ว่า ความฝันร้ายนี้เป็นจริงได้ หากไม่รู้เรื่องบางอย่าง ฝ่ายติดตามยึดรถสามารถยึดมอเตอร์ไซค์ได้ง่ายๆ หากมีการขาดส่งค่างวด แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการให้เกิดขึ้น แต่ก็เป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับหลายๆ คน ในปี 2565 มีรายงานว่ามีการยึดมอเตอร์ไซค์กว่า 30,000 คันในประเทศไทย จากการขาดส่งค่างวดเพียงไม่กี่ครั้ง การสูญเสียการครอบครองแบบฉับพลัน ซึ่งสร้างความเครียดและความตึงเครียดอย่างมากให้กับเจ้าของ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่สูญเสียมากกว่าการครอบครองทรัพย์สินในชีวิตจริง ทั้งหมดนี้สร้างผลกระทบเชิงลบในจิตใจทำให้ต้องมีการปรับตัวใหม่ หากไม่อยากให้รถถูกยึดจากการผ่อนรถไม่ไหว มีหลายวิธีที่คุณสามารถทำได้ เช่น การเจรจาประนอมหนี้กับไฟแนนซ์ การรีไฟแนนซ์ การขายดาวน์เปลี่ยนสัญญา จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากภาระหนี้สิน และยังช่วยให้คุณไม่ต้องเสียประวัติทางการเงิน การจัดการปัญหาแต่เนิ่นๆ จะช่วยหลีกเลี่ยงการถูกยึดรถได้ การจัดการปัญหาหนี้รถอย่างทันท่วงที จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะถูกยึดรถ และช่วยให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาทางการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ที่เนเจอร์มอเตอร์ สวัสดีค่ะ